สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะไม่ได้เจอกันนานเลย ตอนนี้ก็ต้นเดือนแล้วเนาะ เราก็มาเมาส์มอยของใหม่กันตามประสาคนแบบเงินเดือนเพิ่งออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สั่งน้ำหอมมาใหม่นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากจะมาอวดกัน แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเริ่มรีวิวตัว Mith Perfume ด้วยนะคะ ที่ทางแบรนด์เนี่ยอุตส่าห์ให้มาเป็นตัว OWN II นะคะ เป็นคอลเลกชันครบรอบ 5 ปีของแบรนด์นะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นกลิ่นที่เขาเคยทำไว้แล้ว แล้วก็เอาออกมาขายอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ 2-3 เรื่องมาอัปเดตกันว่าของเล่นที่เราใช้กันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดือนนี้ซื้ออะไรมาใหม่บ้าง แล้วก็จะมาลองของใหม่กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมาขออภัยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เรามีของเล่น2ตัวใช่ไหมที่มันแบบใช้ไม่ได้ผลนะ ที่มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมที่เราบอกไปมันจะเป็นตัว น้ำแร่ใช่ไหมตัวพ่นน้ำกับตัวกระจายกลิ่นหอม แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยต้องมาบอกว่ามันเป็นความทึบของเราเองอ่ะคือจริงๆมันใช้ได้นะพอหลังจากไลฟ์เสร็จอ่ะเราก็ไปชาร์จแบตปรากฏว่า มันใช้ได้ คือชาร์จแบตไม่เต็มมันก็เลยเปิดไม่ได้เท่านั้นเองดังนั้นก็ตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็คือตัวขวดน้ำแร่อะไรเงี้ยที่เราจะใช้พ่นน้ำที่เรากะจะมาใส่น้ำกุหลาบนะจริงๆมันใช้ได้เธอเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำแร่ที่เราใส่มาจริงๆก็คือมันยังชาร์จแบตไม่เต็มนั่นเองแล้วก็ฝอยเป็นฟุ้งดีฟุ้งดีมากเลยนะคะ รู้สึกว่าใช้แล้วแบบพอเราใส่แว่นน่ะ ไอ้น้ำมันไม่เกาะกับแว่นน่ะคือฝอยมันละเอียดมากคราวนี้เนี่ยคงจะใช้กับเดตตอนอะไรไม่ได้หรอกเราว่านะแต่ว่าใช้กับน้ำแร่น้ำกุหลาบเพิ่มความสดชื่นระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าจะโอเค120 บาทใช้ได้อยู่นะคะขออภัยด้วยที่ฉันบอกว่าใช้ไม่ได้ แล้วก็อันที่2ก็คือน้องหอยตลับ น้องหอยตลับหรือตัวกระจายกลิ่นนี่เองนะคะก็คือ2เรื่องก็คือ1ก็คือตอนครั้งที่แล้วเราชาร์จแบตไม่เต็มมันก็เลยไม่มีอะไรแล้วก็ครั้งที่2ก็คือมันเปิดปิดไม่ถูกอันนี้ก็เป็นความทึบของเราเองเช่นเดียวกันนะคืออย่างนี้อย่างที่บอกไปนะคะมันจะมีถาดตรงกลางใช่ไหมถาดตรงกลางเนี่ย ก็ให้ใส่น้ำหอมลงในถาดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆใบพัดหรือกึ่งๆตัวกระจายกลิ่นอะกระจายออกมาแล้วก็พอใส่ถ่านตรงนี้ไปใช่ไหมแล้วเราก็ปิดฝา มันอย่างเงี้ยตัวเองจะเห็นสังเกตเห็นตุ่มเหล็กตรงนี้ป่ะเนี่ยอันนี้ก็คือตุ่มเปิดปิดเนาะวิธีการก็คือพอเราปิดนั้นปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะเปิดก็คือเราก็เลื่อนตัวตรงกระจุกเนี่ยตรงจุดศูนย์กลางเนี่ยให้มาตรงนี้ ให้มาตรงนี้มันก็จะเปิดแล้วมันจะมีสัญญาณจะมีไฟเรืองๆอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วก็จะรู้สึกได้ถึงความสั่นก็คือใบพัดมันสั่น แล้วมันก็กระจายกลิ่นออกมา ก็ใช้ได้ถือเป็นแพ็กเกจที่น่ารักกิมมิคที่น่ารักนะคะ กลิ่นไม่ได้กระจายรุนแรงอะไรมากหรอกแต่ว่าก็พอหอมๆนะพอ detect กลิ่นได้เนี่ยนะเวลาเราปิดนะเวลาเราหมุนปิดอะไฟมันก็จะดับ แป๊บนึงนะ เนี่ยพอเราหมุนปิดไฟตรงนี้มันก็จะดับเครื่องก็จะหยุดเดินแต่พอเราเปิดปุ๊บเนี่ยไฟตรงนี้ก็จะเปิดเห็นไหมมันก็ น่ารักอยู่นะใช้ได้ตามดีไซน์ก็คือให้แขวนให้หาเชือกแขวนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปห้อยไว้ตามกระโปรงกระเป๋าตามที่นั่งอะไรเงี้ยกลิ่นมันก็กระจายออกตรงนี้กลิ่นมันก็จะเครื่องมันก็จะมีการเดินเครื่องแล้วก็จะสั่นๆนิดนึงน่าจะเป็นใบพัดกระจายกลิ่นออกมา อันนี้ก็โอเค เราก็ชอบอยู่ก็ใช้ได้ดังนั้นนะคะครั้งที่แล้วที่รีวิวไปว่าอย่าซื้อเนี่ยต้องขออภัยจริงๆคือเป็นความทึบของเราเองเนาะยังไม่ว่ากันนะคะแล้วก็พอมาเรื่องที่2ว่าเดือนนี้ มันจะมีอะไรใหม่มาบ้างนะคะก็ คงจะไม่เยอะมากเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนท้ายๆแล้วมั้งที่เราจะซื้อน้ำหอมได้เยอะๆแบบเดือนละ2ขวด3ขวดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า ลาออกจากงานแล้วหลังจากนี้ก็จะแบบกินเงินเดือนไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะก็คงจะซื้ออะไรมาแบ่งปันเมาส์มอยอะไรให้เพื่อนๆอ่ะไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกนะอย่างว่าเดือนนี้นะคะเดือนนี้ก็เลยจะเป็นของมือสองด้วยเพราะมันประหยัดนะคะอันนี้เนี่ยก็คือ Eau de Givenchy นะคะ Eau de Givenchy เมื่อก่อนมันเป็นขนบนะที่แต่ละแบรนด์ดังๆใหญ่ๆเนี่ยเขาจะชอบทำเป็นโคโลนประจำบ้านของเขาออกมาเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันก็เป็นโคโลนของ Givenchy นะคะกลิ่นมันก็ทำนองโคโลนทั่วไปนั่นแหละก็จะเป็นพวกดอกส้มเนโรลิ ดอกส้มเนโรลิลาเวนดอกส้มนะเนาะก็คือเนโรลิตัวเดียวกันลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยแล้วก็พวก herb ต่างๆใช่ไหมคะ base ก็จะเป็นพวก woody mint อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็น Eau de Givenchy ซึ่งราคาจากพารากอนมั้ง 3,950 บาทแต่ว่าเราซื้อมือสองมาในห้องแลกเปลี่ยนเวียนกันหอมอ่ะ800 บาทนะคะเขาว่ากลิ่นมันคล้ายๆ Neroli Portofino ของ Tom Ford แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือกลิ่นในเครือ 4711 หรือกลิ่นในเชิงขนบของโคโลนต่างๆนะคะอันนี้ดมเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้ใช้ก็เด่น Neroli เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ อันที่2อันนี้ก็เหมาะกับ ช่วงหน้าร้อนนะคะช่วงนี้ก็จะซื้อน้ำหอมกับหน้าร้อนเยอะก็คือ Pink Vetiver ของ Jo Love นะคะ Pink Vetiver ของ Jo Love ก็คือที่บอกว่า Pink เนี่ยก็คือมันจะใช้กลิ่นของ Pink Pepper นะคะมาผสมกับกลิ่น Vetiver หรือกลิ่นรากหญ้าแฝกนะคะก็จะเป็นกลิ่นสดชื่น fresh fresh ออกไปทางผู้ชายนะคะตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลองใช้แต่ว่าเป็นของมือสองเหมือนกันซื้อของมอนอมาราคา 2,000 บาทจากห้องแลกเปลี่ยนเวียนกันหอมเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ก็ Pink Vetiver เนาะต่อไปนะคะอันนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบเราจะต้อง fully review กันในโอกาสหน้านะคะก็คือ Santa Maria Novella อีกแล้วแบรนด์โปรดของเรานะแบรนด์โปรดของเราตัวนี้อยากได้มานานแล้วนะคะก็คือ กลิ่นก็ชื่อกลิ่นอยู่ตรงนี้ก็คือชื่อกลิ่น Vetiver นะคะกลิ่น Vetiver หรือกลิ่นหญ้าแฝกคือเปิดมาแล้วดีใจมากเพราะเรายังได้แพ็กเกจเก่าอยู่ แพ็กเกจเก่าอยู่เนาะเพราะถ้าแพ็กเกจใหม่มันจะเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวลองให้ดูนะคะ นี่ แพ็กเกจใหม่มันจะเป็นเหลี่ยมๆขุ่นๆแบบนี้ข้างหลังก็ซานต้ามาเรียตัวใหญ่ๆนะคะส่วนตัวนี้เนี่ยอยู่ในซีรีส์ Single Note ของทาง Santa Maria Novella ก็เป็นแพ็กเกจเก่ามนๆใสๆนะคะก็คือจะเน้นโน้ตหลักๆเดี่ยวๆโน้ตหนึ่งก็คือในที่นี้ก็คือโน้ต Vetiver นั่นเองนะคะอันนี้ก็เปิดออกมาแต่ว่ายังไม่ได้ลองเลยเพราะเราอยากให้มารีวิวเหอะด้วยความรู้สึกสดใหม่ด้วยกันนะคะก็น่าจะเป็นไลฟ์หน้าเพราะว่ากดตั้งใจไว้ว่าเวลาจะรีวิวเหอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็อยากจะใช้ตัวนั้นนะให้มันเต็มที่1สัปดาห์แล้วค่อยมาว่ากันเนาะอ่ะอันนี้ก็เข้าคิวรีวิวต่อไปนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สบู่ คือของ Santa Maria Novella เนี่ยนะมันมีครบหมดเลยนะมันมีครบ แชมพูยาสระผมยาสีฟันยาแก้ท้องอืดยาอมอะไรเงี้ยเพราะว่าอารามซานต้ามาริโนเวล่าเนี่ยแกเก่งเรื่องทำยาใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสบู่สี่ก้อนที่เราซื้อมาก็จะเป็นกลิ่น Sandalo นะคะ Colonia Rosa หรือว่าเป็น กลิ่นโคโลนของรัสเซียนะคะแล้วก็ sandal แล้วก็ potpourri นะคะอันนี้ก็ซื้อมาใช้ ร้อนๆก็จะมีสบู่ดีๆใช้หอมๆอะไรเงี้ยก็ช่วยให้เราอยากอาบน้ำมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็ซื้ออันนี้ก็ซื้อมา4ก้อนก็เอามาลองมาใช้ดู potpourri เนี่ยเคยใช้อยู่แล้วชอบนะคะแต่ว่า Sandalo กับ Colonia Rosa เนี่ยไม่เคยใช้มาก่อนนะคะไม่เคยใช้มาก่อนก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงซึ่งเดี๋ยวเราเข้ามารีวิวสบู่กันแต่ว่าจริงๆตั้งใจว่าจะเก็บไว้ใช้แค่2กลิ่นนะที่เหลือก็จะแจกเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราค่อยมาเมาส์กันนะคะสำหรับบุหรี่สำหรับสบู่เนาะแล้วก็อีกมีอีกตัวนึงตัวนี้เป็นกำยานกลิ่นสนฮิโนกิจากเกียวโตนะคะมีคนซื้อมาให้เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน เนาะ นะคะอ๋อ เป็นแบรนด์ของมัตซุยนะคะมัตซุย Incense คือเราอะชอบจุดกำยานอันนี้เราต้องบอกก่อนแล้วก็กลิ่นสนฮิโนกิมันก็เป็นสนที่เป็นชื่อดังของญี่ปุ่นเนาะ ก็จะเป็นกำยานกลิ่นสนฮิโนกิแบบนี้ก้านเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็หอมใช้ได้เลยนะมีความคล้ายๆสบู่นิดนึงไม่รู้เป็นกลิ่นของกระดาษหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่เคยจุดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามารีวิวเรื่องจุดกำยานกันเพราะว่าโกใส่ คือโกจะชอบใช้กำยานแบบเคลียร์พลังคือจริงๆงาน อดิเรกของเรางานหนึ่งนะก็คือเป็น หมอดูไพ่ยิปซีใช่ไหมเราก็จะแบบชอบใช้กำยานเนี่ยเป็นการเคลียร์พลังงานไม่ดีจากไพ่หรือว่าแบบเอาไว้เมาส์มอยกันกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่าทำให้จิตใจสงบก่อนดูไพ่อะไรเงี้ยใส่ไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปก่อนเนาะแต่ว่าหลักการหลักๆวันนี้นะคะเราจะมาลองตัว น้ำหอมใหม่นะคะ Mith OWN II นะคะ OWN II ของแบรนด์น้ำหอมไทยแบรนด์ Mith จริงๆเนี่ยโกรู้จักแบรนด์ Mith มาตั้งแต่เขาอะตั้งร้านคู่อยู่กับสยามบัตเตอร์ฟลายไทย perfume ของคุณแพนอะที่จตุจักรข้างๆกันเมื่อก่อนเนี่ยแบรนด์ Mith น้ำหอมมีไม่เยอะเหมือนปัจจุบันนะคะกลิ่นหลักๆของเขาเนี่ยก็จะดังในหมู่คนจีนไต้หวันหรือว่าคนจีนฮ่องกงเพราะเป็นกลิ่นชาเขาทำกลิ่นชาดีมากเลยนะคะแบรนด์ Mith เนี่ย ก็ รู้จัก แบรนด์ Mith มาตั้งแต่ณตอนนั้นแต่ว่ายังไม่ค่อยได้เข้าไปลองเพราะตอนนั้นถ้าเกิดว่าเป็นชาเราก็สนใจบูการีมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย จนหลังๆเนี่ย Mith เขาก็มีขยายมันเป็นโปรดใช่ไหมแล้วก็มาตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยพอเป็นที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเข้าไปดมอ่ะได้ง่ายกว่าที่จะรู้จักร้อนๆแล้วที่จะรู้จักมันเป็นแคบๆนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ย หลังๆเนี่ยนะคะก็ทางแบรนด์ Mith เนี่ยก็เลยส่งน้ำหอมมาให้เราลองรีวิวดูนะคะเยอะมากอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทางแบรนด์มาด้วยนะณที่นี้นะคะแต่ว่าเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็เป็นแบรนด์ Mith ที่เรายังไม่ได้รีวิวเลยแต่ว่า แบรนด์ก็น่ารักอ่ะยังไม่ได้รีวิวเลยก็ส่งตัวนี้มาให้ลองดังเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราตัวนี้น่าจะลองได้ใช้ในช่วงสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมารีวิวกันเนาะดังนั้นเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร นะคะว่าตัวนี้แบรนด์ OWN II เป็นอย่างไรเป็น eau de ความเข้มข้นเป็นระดับ eau de perfume นะคะราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทมั้งเนาะ แล้วก็เขาแจ้งว่ามันเป็นกลิ่นที่ทำเฉลิมฉลองแบรนด์ Mith ครบรอบ 5 ปีนะคะแต่ว่าตอนแรกก็จะทำเป็นเหมือน private collection ที่เจ้าของแบรนด์เขาจะทำเอาไว้เองแต่ว่า อันนี้ก็ตัดสินใจว่าน่าจะทำออกมาได้ดีก็เลยตัดสินใจออกมาทำขายนะคะว่าเป็นอย่างไร เนาะluxury and beauty อันนี้ก็น่าจะเป็นแค่คำอธิบายกลิ่นเฉยๆนะคะแล้วมาลองดูงานกล่องนะกล่องก็ slim slim เล็กๆอย่างเงี้ยน่าจะพกพาง่ายพอสมควรเนาะแล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นขวดแบบนี้ขวดจะค่อนข้างแตกต่างจากแบรนด์ขวดเดิมๆนะคะแต่ว่าก็เรียบๆดูหรูดีนะคะส่วน อันเนี้ยพวกโน้ตอะยังไม่ได้ลงในเว็บ Fragrantica นะโกก็เลยไปหาโน้ตมาอ่านจากทาง ไออินสตาแกรมนะคะ Instagram ของแบรนด์ก็จะแจ้งไว้ว่าโน้ตเนี่ยนะคะ top note นะคะจะเป็น cardamom grapefruit bergamot petitgrain นะคะ middle note เป็น violet papyrus iris สับปะรดกุหลาบมะลินะคะ base note เป็นไม้จันทน์วานิลาไม้สนซีด้านะคะอัมพันหนังหญ้าแฝกนะคะแล้วก็อัมพันทะเลมัสนะคะแล้วก็ oakmoss เดี๋ยวเรามาลองกันอันนี้ยังไม่เคยลองเลยนะเป็นครั้งแรก ทางแบรนด์ก็น่ารักแหละส่งมาให้ตลอดเลยต้องขอบพระคุณทางแบรนด์ไว้ทางด้านตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้แล้วยังไงเนี่ยจะไม่เก็บไว้คนเดียวเนาะเราก็จะแจกคนที่มาดูนี่แหละว่าเป็นยังไงนะคะ การฉีดของเรานะคะเราก็จะฉีดแบบจุกๆเราเป็นคนจุก เราว่ามัน aquatic หน่อยๆนะ แล้วก็ fresh ที่สุด ในความ fresh เนี่ยจะมีความเขียวแบบขื่นๆพอให้ไม่ fruity มากหรือว่าไม่ citrus มากมันจะเป็นเขียวแล้วก็แบบขมๆน่าจะเป็น papyrus น่ะ อาจจะไม่ได้แบบเรียกได้เต็มที่ว่าเป็นโทน aquatic นะคะแต่ว่าเราก็ได้กลิ่นความฉ่ำอาจจะไม่ได้เรียกได้เต็มที่ว่าเป็นโทน herbal นะคะแต่ว่ามันก็จะมีความเขียว green green อยู่ข้างในนี้เนาะ แล้วก็ เบอร์กามอตเนี่ยมานะคะเบอร์กามอตมาแล้วก็กลิ่นเนี่ยน่าจะเป็นกลิ่นประเภทที่ยูนิเซ็กซ์ได้นะคะผู้หญิงใช้ได้แต่ว่าก็ค่อนไปทางผู้ชายกว่าผู้หญิงนิดนึงนะคะ สบายสบายอ่ะเบาๆใช้ในวัน ออฟฟิศได้นะเราว่าออฟฟิศได้ยิ่งหน้าร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยตัว OWN II เนี่ยเหมาะมากนะคะ หน้าร้อนเนี่ยเหมาะมาก OWN II แล้วก็มีความพริ้วไม่หนักเลยนะคะกลิ่นไม่รุนแรงนะคะถ้าเกิดว่าเราจะให้จัดลำดับกลิ่นนะพวกนี้ก็จะอยู่ในประเภทพวก D&G Light Blue นะคะหรือว่าในโทนโคโลนต่างๆของ Hermes เนี่ยก็ได้นะคะแต่อาจจะไม่ใช่แบบมินิมอลเท่านั้นคือกลิ่นเนี่ยไม่ใช่มินิมอลเหมือนพวกโคโล Hermes นะคะมันก็มีหลายๆโน้ตผสมผสานกันแต่ว่าเอาเป็นว่าเราว่าน่าจะได้อะน่าจะได้พวกแบบ D&G Light Blue อะไรอย่างเงี้ยนะ Acqua di Gio จัดอยู่ในประเภทเดียวกันพอได้อยู่ นะคะเป็นกลิ่นง่ายๆสบายๆ เปิดมาตอนแรกเนี่ยกลิ่นแอลกอฮอล์อาจจะเสียดนิดนึงนะคะแต่ว่า เนี่ย ไม่เกิน 2-3 วินาทีก็หายไป นะคะเหลือเป็นความเขียวสดใสนะคะอมขื่นๆเล็กๆ ใช้ไปทำงานได้วันหยุดพักผ่อนใช้ได้นะคะแต่งตัวสบายๆได้แล้วก็ออกสปอร์ตนิดๆ ถ้าเป็นผู้ชายฉีดเราก็รู้สึกว่าคนนี้แบบเป็นคนแบบพิถีพิถันใส่ใจแล้วก็เป็นคนสะอาดนะ เรื่องหล่อไม่หล่อเนี่ยอาจจะต้องดูที่หนังหน้าแต่ว่าเอาเป็นแบบว่า มันแบบ sporty ได้อยู่นะคะ เป็นกลิ่นที่ดมแล้วสบายใจนะ ถ้าเป็นเพลงก็เป็นเพลงแบบป๊อปใสๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าแบบไม่ได้ใสแบบซะทีเดียวเลยมันจะมีความเก๋ของโทนธรรมชาติหรือของโทนสมุนไพรเนี่ยติดอยู่ในนี้ด้วยนะคะก็ว่า Mith OWN II เนี่ยนะคะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ชายนะคะหรือว่าผู้หญิงที่อยากได้น้ำหอม นะคะใหม่ๆเอามาใช้ในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะปรับลุคให้ดู fresh ขึ้นหรือว่าหลังจากยุคโควิดอะเราแบบจิตใจเรามันแบบ มันเครียดเนาะจิตใจเรามันเครียดแล้วเราเจอกับแบบความกดดันหลายๆทางบางคนก็ญาติคนนู้นคนนี้ไม่สบายคนนี้ป่วยตกงานอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ดมแล้วสบายใจ นะคะเป็นกลิ่นที่ทำให้เรามองโลกแบบบวกมากขึ้นน่ะคือจริงๆถ้าช่วงเนี้ยใช้น้ำหอมหนักๆทึบๆอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีเราก็จะรู้สึกว่ามันแบบพาใจหมองหม่นไม่ค่อยสดใสแต่ว่าด้วยความที่มีซิตรัสนะคะเยอะอยู่ในนี้แล้วก็สมุนไพรอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะนะคะมันก็ทำให้ จิตใจเราเบาขึ้นผ่อนคลายมากขึ้น ดีเลยแหละดีเลยแหละนะคะอันนี้เนี่ยโกพูดถึงเรื่อง top เฉยๆเนาะส่วนเรื่อง middle กับ base เนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ตัว OWN II เนี่ยในสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์เลยนะคะไปไหนมาไหนก็จะใช้ตัวนี้แหละแล้วลองมาดูกันว่า จะให้คะแนนอะไรอย่างไรเท่าไหร่นะคะโดยรวมก็ต้องขอบพระคุณทางแบรนด์ที่ส่งมาให้ลองมารีวิวกันนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่คอยติดตามชมกันเดี๋ยวเราคอยดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าเดี๋ยวโกคงไม่เก็บไว้เองคนเดียวหรอกเพราะว่ารีวิวเสร็จเนี่ยอาจจะแบ่งแจกให้เพื่อนๆไปลองด้วยกันนะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยลงชื่อหลังบ้านในช่วงสัปดาห์หน้ากันแล้วกันเนาะสัปดาห์นี้ก็เบาๆกับตัวนี้นะ ฉ่ำจังนะคะสัปดาห์นี้ก็เบาๆกับตัวนี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากันแล้วกันเนาะวันนี้ก็เบาๆกันแค่นี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ